รู้สึกยังไงบ้างจากผู้ใช้จริงสู่การเป็นพรีเซนเตอร์ต้อง
ครับ
อ่ะ
ใช้จริง
รู้สึกยังไงที่จากที่เราเคยใช้แล้วมาได้เป็น presenter
어, 원래 AIS 유저로만 하셨는데 이제 presenter 까지 되시니까 느낌이 어떠세요?
อ่ารู้สึกนิดหน่อยแปลกครับไม่เคยคิดเราจะเป็น presenter AIS ห้าจี ได้ครับ
อืมอืม
คิดเหมือนกันครับไม่เคยคิดเป็นเออใหญ่ๆ presenter แบบนี้ครับ
อ่า
เออรู้สึกดีมากครับ
แต่ แต่เรามีความสุขมากครับขอบคุณครับ
อ่าแสดงว่าหลังจากนี้พี่จองไม่ต้องพกเงินสดแล้ว
이후에는 현금을 들고 안 가져도 되겠네요.
อ๋อลุงแค่นิดหน่อยได้ครับแค่แค่นิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อลงลง
อ๋อ
อ่าอ่า
ไม่ต้องพกเยอะๆแล้ว
ลุง
ครับนิดหน่อย
많이 안
มันมันสะดวกสบายในการใช้งานนี่ฮะสำหรับการใช้งาน
ครับ
AIS ห้าจี
อ๋อใช่ครับสะสะดวกกว่าครับ
ใช่
อ่าจริงๆพกเยอะๆไม่มีความกังวลไหมครับ
털로 많이 가져가 시면
ไม่เยอะแบบนี้ครับ
ไอ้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 
อ่า
แต่ว่าแบงค์พัน
근데 천 바트 짜리만 갖
แบงค์พัน
แบงค์สีเทา
고 계시네 요?
แบงค์พัน
อ่าเป็นสีเทาเป็น
너무 많이 가지,가져 가셔서.
อ่าเป็นฐาน
อ่า
อ่าค่ะอาจจะต้องเอาเอาไปมันสุดนิดหน่อยได้ใช่ไหม
อ่า อ๋อช่วงนี้นิดหน่อยได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อไม่หนักครับ
ช่วงช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วการเลือกสถานที่ไปท่องเที่ยวเราจะเลือกยังไงฮะ
지금 장마에 들어가고 있는데 혹시 이제부터 여행지를 선택할 때 어떤 기준이나 조심할 점 있을지?
ปกติเวลาฤดูฝนเพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ผมไม่เคยเที่ยวกับอากาศฝนตกแบบนี้ครับถ้าอยากไปไปถ้าฝนตกก็เย็นสบายดีครับ
อ่า
อืมแต่ถ้าฝนตกต้องเจอทาก
อ่าเออ
근데 비 오면 탑이 나 오겠죠.
อ่า แต่เป็นเพื่อนกันแล้วครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันแล้ว
เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
และพึ่งอ่ะ
อ่า
พึ่งบี
อ่าอาจจะปีนี้เป็นเพื่อนกันได้ครับ
เป็นเพื่อนกันพี่จองก็เป็นเพื่อนกับทากแล้วเห
อ๋อ
그 럼 희정도 탁이랑 친구가 되시나요?
รอ
อ๋อผมช่วงก็ไม่ได้ครับ
ว่า
เท่าที่ไปเที่ยวมาเจออะไรกลัวที่สุด
ตัว
그럼 여행하시면서 가장 무서운 거 있으신가요?
กลัวอะไร กลัวอะไรรู้
กลัวอะไรกลัวอะไรมาก
หรืออะไรเป็นอุปสรรค
아니면 뭐 좀 불편하거나 어려운 점?
อ๋อ
แมลงแมลง แมลงยุง
แมลง
ครับแต่ช่วงนี้จริงๆไปที่ไหนก็มีคนช่วยเยอะๆไม่ห่วงเลยครับแต่เอออาจจะห่วงว่ากินข้าวไหมล่ะ
อ่า
โอ้บางทีที่เข้าไม่ได้
อ๋อ บางครั้ง
อ่ะ
ความรู้สึกตอนโดนทากกัดเป็นยังไงบ้าง
พวก
그럼
เจ็บไหมคะพี่จอง
물렸을 때 아팠나요? 어땠어요?
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอ๋อแต่รู้สึกแรงมากครับ
เออ
ถ้า
อ๋อ
เวลาถ้ากัดเยอะๆกินเลือดเยอะถ้าไม่ดูไม่รู้ครับไม่เจ็บมากแต่เวลามองเร็วรู้สึกแปลกเร็วคิดแบบนี้ครับเอ่อดีที่สุดว่าเวลาเดินป่าไม่ดูแค่ดูตรงๆ ไม่ดูทักดีกว่าครับ ไม่เจอครับ
อย่างทุกวันนี้เวลาไปเที่ยวเลือกสถานที่ท่องเที่ยวยังไงบ้าง
그럼 요즘은 여행 가실 때마다 뭐 어떤 기준으로 선택하시나요, 여행지를?
อ๋อ
ไม่เคยไปอาจารย์
อ๋อจังหวัดที่ไม่เคยไปเลยอ๋อถ้าไปภูเขาเยอะๆอ๋อคิดถึงทะเลนะเร็วไปทะเลอ๋ออยากไปก็เดี๋ยวอ๋ออยากคิดถึงเรียนอะไร
เออ
แบบนี้ครับ
ตอนนี้ไม่หลงทางแล้วใช่ไหมคะ
길을 안 잃으신 거죠?
ครับช่วงนี้ไม่ค่อยลงครับ
ไม่เคยหลงก็คือใช้เน็ต
อ่าใช่ครับ
ครับ
เล่นเล็กมากครับ
การหาการหาข้อมูลในการตัดสินใจว่าจะไปที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราเราหา reference จากไหนยังไง
어, 여행지를 선택을 하고 뭐 리서치나 뭐 선택할 때 뭘로 하시세요?
อ๋อปกตินานๆที่เร็วประมาณหกเดือนก่อนผม search ในอินเทอร์เน็ตครับอ๋อแนะนำที่นี่ที่นี่แบบนี้แต่ชช่วงนี้เวลามี plan ใช่ไหมครับแต่เวลาถึงจังหวัดนี้ ทำอะไรก็เป็น plan ไม่ได้ครับแล้วช่วงนี้ไม่คิดเยอะอ๋ออยากไปทะเลไหมอ๋อที่ไหนประมาณตรงนี้โอเคป่ะแล้วถึงก่อนแล้วคิดที่ครับไปไหนก็ดีกินข้าวไหมกินข้าวที่ไหนถ้าเป็นนานครับ
อย่างตอนนี้คนรู้จักน้องขึ้นเวลาไปมันลำบากขึ้นไหมคะการทำงานอะไร
요즘 미국에서 많이 유명해졌, 졌기 때문에 혹시 일하러 가시거나 유튜브를 찍으러 가실 때 불편한 적 있어요?
อ๋อไม่ไม่มีครับแล้วเออซึ่งครับทุกคนแล้วขอบคุณที่ยินดีเราทั่วไทยครับขอบคุณมากครับ
อาทำถามคำถามสุดท้ายว่าจะทำ YouTube ไปจนถึงเมื่อไหร่คะ
เพราะหลายคนกลัวว่าเราจะหยุดทำกลาง
จะหยุดทำ
를 하 실까요?
คัน
사람들이 어, 유튜브를 그만하실까봐 두려워가지고
อ๋อ
ยังไม่มี plan
ค่ะ
ไม่มีแผน
เออ
ไปเรื่อยๆ
อะยังไง
ค่ะยังไม่ค่อยคิด
นี่แต่อยู่
จบ YouTube ครับ
อ่ะ มีตั้งเป้าไหมว่าอยากได้สักกี่ อี พี
สักกี่นาที
ทำสักกี่ อีพีพัน
สักกี่ตอน
몇 개 정도 나와야 되는지 혹시 제한돼 있나요?
อีพี
อ๋อไม่ค่อยมีครับ
อ่า
ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ
계속 하시는 걸로
อ่าใช่ครับ
ค่ะ
แฟน
นานๆครับ
อ่านานๆแฟนคลับสบายใจได้
อ่า
อ่าครับ
안전하고 보고 계셔도 될 것 같아요.
อ่าใช่ครับขอบคุณ
ค่ะ
ที่ดูคลิปเราเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ
อ่ะพี่จองขอบคุณแฟนคลับ
อ่า
เราจะสู้ๆอีกอีกครับเราจะให้สนุกสวยให้ดูครับ
อ่า
แล้ว
อ่า
มี AIS ห้าจีด้วย
โอ้โห
อ่า
เป็นสามปีแล้วมั้ง
ขายของเก่งมาก ขายของเก่ง
สุดท้ายนะขายของเก่งมาก
ขายของเก่งมาก
พี่จองกับคัลแลนมีโอกาสกลับไปประเทศเกาหลีบ้างไหมฮะกลับไปบ้านที่เกาหลีบ้างไหม
พันพันเกาหลี
ปานเกาหลีอ่า
อ่าพ่อแม่อยู่ที่เกาหลี
มีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้างไหมฮะช่วงนั้นนี้ตั้งแต่ว่าอยู่เมืองไทย
เร็วครับ
Visiting for เกาหลี back back to visiting Korea South Korea
Back back to visit your your home at Korea.
อ๋อ last last สุดท้ายเหรอครับ
พี่ ขา
last
อ่า ล่าสุด recent ล่าสุด
ล่าสุด
ประมาณผมว่าจะ หกเดือนที่แล้ว
โอ
อ๋อเดือนที่แล้ว
้
ครับ
ประมาณสองปีครึ่ง
คัลแลนสองปีครึ่ง
สามปีครับไม่เคยกว่า
คิดว่าจะพาครอบครัวมาเที่ยวด้วยไหมคะ
มาเที่ยวด้วยไหมฮะ
พ่อแม่บอกว่าปีนี้ อยากอยู่เชียงใหม่หนึ่งเดือน
อ่า
แต่ถ้าผมมีโอกาสจะดูแลครอบครัว
บอกช่วยบอกช่วย
โอ้โห
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์กับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
Say thank you
อ๋อ
ถ่ายรูป